สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสุขุสุขคนนะครับพบกับอาร์ตอีกแล้วนะครับหนุ่มหน้ามนคนร้อยเอ็ดนะครับที่ร้านสัญญายนต์การค้าวันนี้จะมารีวิวรถดีๆนะครับรถมอเตอร์ไซค์พร้อมพ่วงข้างนะครับผมเป็นเวฟร้อยนะครับสีน้ำเงินดำนะครับพร้อมซาเล้งสวยๆแบบนี้เลยสีแดงนะครับผมพี่เบลเข้ามาดูใกล้ๆครับ มาเบิ่งไกลๆครับพาพ่อแม่พี่น้องของเฮามาเบิ่งรถงามๆคันนี้ไกลๆเลยครับผมรถคันนี้นะครับเป็นเวฟร้อยรุ่นประหยัดน้ำมันครับรุ่นแรกๆเลย ลูกค้าซื้อไปความคุ้มค่าของเวฟร้อยก็คือหนึ่ง อย่างที่บอกไปก็คือประหยัดน้ำมันสองอะไรหาง่าย อะไรราคาถูกนะครับผมไปไสมาไสไปร้านซ่อมจังซี่เขาก็ซ่อมให้เพราะว่ามันบ่ยุ่งยากนะครับผมบ่ยุ่งยากคือรถสายพาน แล้วที่นี่คันนี้คือเฮาติดพร้อมพ่วงข้างนะครับเชื่อมเจาะข้อแบบนี้เลยแน่นๆจังซี่เลยอ่าข้อดีของการที่อ่าติดพ่วงข้างร้านเราก็คือบ่เอียงบ่ส่ายบ่สะบัดเพราะว่าเฮาเป็นร้านติดพ่วงข้างโดยเฉพาะเด้อครับคันนี้ราคาถูกๆครับผมพ่อแม่พี่น้อง ราคาแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม และราคาถือราคาย่อมเยามากๆเลยครับผมขี่ไปให้ไปหน้าไปสวนนี่ได้ปกติเลย รับสมัครลูกค้าอยู่นะครับผมลูกค้าคนใดสนใจโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สี่ สอง แปด หก หนึ่ง สี่ อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า หก ศูนย์ร้านเฮ้าหาง่ายบักคักเลยครับ อยู่สี่แยกไฟแดงปากทางโวชัย ถนนใหญ่ขอนแก่นโพนทองครับฝากไว้ด้วยนะครับผมร้านสัญญาณยนต์การค้า